ติดรถไว้ยามไฟดับยามฉุกเฉินได้นะครับ เครื่องชาร์จเอ้ยเครื่อง power inverter นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถแปลงไฟแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ นี่เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะ เป็นไฟบ้าน 220 โวลต์ได้นะครับ วิธีการใช้งานเขาจะมีที่คีบแบบนี้นะครับ ที่คีบแบบนี้ก็คือสีแดงแล้วก็คีบที่ขั้วบวก สีดำคีบที่ขั้วลบนี่ ไฟมันจะช็อตนะ ผู้หญิงคุณแม่บ้านก็สามารถกดได้นะครับ แล้วก็เปิดด้านนี้นะครับ เปิดข้างหลัง ปึ๊บนี่พอเราเปิดข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอแสดง นี่นะครับ แสดงสถานะแบบนี้นะ ตรงนี้เป็น energy ก็คือว่ามีแบตเตอรี่เนี่ยเขาเต็มอยู่นะ ตอนนี้เต็มอยู่นะครับ ถ้าเราใช้ไปมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ 12.7 ก็คือไฟที่มีอยู่ในแบตเตอรี่นะครับ 12.7 นะครับ ความจุแบตเตอรี่นี่นะ แล้วก็แปลงออกมาเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ เอาไว้ใช้ได้นะครับ นี่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดเลยนะครับ ที่มีแรงดันไฟไม่เกิน 500 วัตต์นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาจะมี ซ็อกเก็ต USB ให้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ USB สามารถใช้พร้อมกันได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ พอเปิดใช้งานก็ใช้งานได้เลยนะครับ ราคา 700 กว่าบาท พิกัดอยู่ที่ตะกร้าล่างซ้ายนะครับ